ยางน่ากลัวมากอ่ะไป โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมเจมส์ทีนะครับผมแล้วก็ตี X2 นะครับผมวันนี้เป็นคลิปรถไฟฟ้าอีกหนึ่งอย่างนะครับผมก็คือว่ากำลังจูนกำลังทำอะไรกันเลยนะครับผมคือว่าการที่ใส่แบตเนี่ยก็ไปดูช่องพี่ตีได้เพราะว่าเขาแนะนำไปแล้วแต่ว่าวันนี้ผมจะมาให้ดูขั้นตอนการจูนของช่างตีนะครับผมนะว่าเป็นยังไงการจูนก็มีอะไรบ้างมีตัวจูนเห็นไหม
ใช่มีแต่จูนบลูทูธ
มีตัวจูนบลูทูธนะครับผมตอนนั้นเรายังเสียบกับคอมอยู่เลยเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่ ขี้เกียจยก
ขี้เกียจยกก็เลยทำตัวเสียบแบบนี้หน้าจูนก็จะเป็นประมาณนี้นะเหมือนให้เคยดูไปแล้ว นี่ฮะ เป็นไง นี่ม้านะแรงม้าเนี่ย600ม้า500ม้าเนี่ยอันนี้คือรถผมนะ นี่ฮะกำลังจูนครับ อู้อู้อู้ อู้ อู้ดูยางอีกดูยาง ดูดูอู้ นี่ฮะ โอเคน่าจะเสร็จประมาณวันนี้ใช่ไหมช่าง
ใช่ครับเสร็จวันนี้ครับ
เดี๋ยววันนี้ผมขอเอาลองออกไปเทสหน่อยนะ
ได้เลย
ได้เดี๋ยวจูนเดี๋ยวทำอะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะวันนี้เดี๋ยวได้ลองกัน เป็นสเต็ป กล่องเดิมนะครับผม EM70 แบต7ลูกครับก็รู้อยู่แล้ว 2,500 2,500 วัตต์กล่อง EM70 แบตตะกั่ว7ลูกดู ยางน่ากลัวมากอ่ะ เท่าไหร่จานในจอ
ต้องไปลอง
จับ GPS ดูนะ
ขับดูก่อนก็ได้ดู feeling ก่อนน่าจะได้ปลายเพราะว่ากล่องเดิมมันต้นมันจัดไม่มากเท่าไหร่แต่ปลายต้องลองดู แต่แรงกว่าเดิมแน่นอน
นี่ครับเป็นการเอาออกไปลองข้างนอกนะครับผม รถเขาบอกว่ารถแรงจอดบ้าน รถอลานถอดฉูแทน <laughs> อะไร
โอ้
นี่ครับ หมูสนามเปียกไปหน่อยมา เป็นไงโหทรงอย่างเท่อะโคตรแดกอะ เละอีกแล้วรถกู เพิ่งล้างแท้ๆ เป็นไง
เอาต้นขึ้นอีกนะ ต้นไม่จัด
นี่ครับจูนรอบต้น เสร็จแล้ว ลองเทสกัน
ยังไม่เสร็จเลย
เอา
<laughs> ต้องไล่ดูก่อน
BY ช่างตีครับทำได้ ใกล้ๆรับหมดแต่มึงต้องส่งรถนะ
แรงไง ยังไม่สะใจว่ะ เดี๋ยวขอรีดอีกหน่อยนึง
ยังอีกเหรอ เอาเต็มที่อ่ะ
ยังไม่สะใจยังไม่สะใจ
เท่มากเลยว่ะทรงเนี้ย รออีกทีนึง ยังไม่สะใจช่างแล้วชนอะไรเข้าไปแล้วไปเข้าไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็พี่ตีเอาไปลอง test มาแต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายให้ดูนะเพราะว่าผมอยากจะเอาไปติดผมเนี่ยแต่เสียงมันแหบเลยนะเพราะว่าผมไม่ค่อยสบายช่วงนี้ ว่าออกไปทำงานข้างนอกแล้วอดหลับอดนอนมันก็เลยเสียงเปลี่ยนไปหน่อยนะครับผมขอโทษทุกคนด้วยอันนี้ก็เอาออกไป test มาแต่ว่าไม่มีภาพของพี่ตี นี่นะที่ผมสั่งไปก็จะมีที่ชาร์จเป็นชาร์จตัวแรงเลยนะครับผมเป็นของ มันเพิ่มแบตปุ๊บเราก็ต้องเปลี่ยนที่ชาร์จให้มันแอมมันแรงขึ้นแอมมันสูงขึ้นเราก็ต้องเปลี่ยนที่ชาร์จปุ๊บแล้วเราก็จะนี่แบตก็จะเรียงประมาณนี้ตรงนี้น่าจะประมาณ 4-5 ลูก5 ลูกเรียงตรงอีก2ลูกนี้เราจะเรียงเฉียงอย่างนี้เพราะว่ามันจะได้พอดีแต่ว่ามันจะเหลือหน่อยนึงตรงนี้แล้วก็หาอะไรยัด เข้าไปตรงนี้เห็นนะ ใครที่แบบจะทำนะแต่ว่าส่งมาให้พี่ตีทำก็ได้นะครับผมราคาเป็นกันเองนะครับผมนะทักไปสอบถามพี่ตีดูว่าเอ้ยพี่ประมาณเท่าไหร่แล้วก็ไป test มาพี่ตีไป test มายางร้อนเลยนะ ปกติแหละมันต้องร้อนธรรมดา แล้วติดพวกซิงค์น้ำอะไรเงี้ยมันก็ขับได้ปกติละแต่ตอนนี้ก็ขับได้ไกลขึ้นแล้วก็แรงขึ้นเดี๋ยวมาดูภาพตอนที่ผมไปลอง test แล้วกันว่ามันเป็นยังไง ทรงก็ประมาณนี้เดี๋ยวแจกทรงก่อน หน้านี่โหลด1 นิ้วนะเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบต่ำแต่ว่าเดี๋ยวจะไปเอาลงอีกหน่อยนึงให้มันดีกว่าเดิมโหลดประมาณนี้เหลือนี่เหลือประมาณนี้ให้มันห่างหน่อยเพราะว่าเวลากระแทกเนี่ยผมกลัวแม่งโขกกับมังโคนไงมันจะพังทรงบนก็ประมาณนี้นี่ช่วงแฮนด์ช่วงอะไร ซิ่งซิ่งเลยอ่ะข้างหลังให้ดูข้างหลังโช้คตัว310ความยาว310แต่ทรงก็ได้ล้อก็เป็นข้างหลังบอกไปแล้วนะว่า 100/90 90/100 ขอบ10นะผมข้างหน้าก็เป็น 90/90 จำๆไปเดี๋ยวไปรอดูตอน test กันเป็นยังไง โอเคครับทุกคนสัญญาณชัดดีนะ นี่เราจะออกไป test กันแล้ว ไปจับ GPS ด้วยว่ะแต่คงไม่รู้เรื่องตอนนี้หรอกเพราะว่าแค่ออกไปลองเฉยๆนะให้ขี่ให้ทุกคนดูก่อน
เดี๋ยวเก็บอีกสักหน่อย
อาจจะจี๊ดจ๊าดน้ำมันปิดหรือเปล่าแต่น่าจะเร็วกว่าเดิมอยู่ ลองไป test ดู ไปฮะ มุมกล้องเฟี้ยวๆว่าหัวกูขาดอีกแล้วมั้งนี่ กวดขาดไหม
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย
ต้องโตหดหน่อยนึง
เนี่ย โอเคฮะ
พี่เดี๋ยวไปข้างหลังหน่อยอ่ะ
โอเค ไปฮะ เรา test เลยแล้วกัน แบตเต็มๆนี่ประมาณเท่าไหร่จาน
96 98มั้ง
อันนี้93ได้อยู่ลอง test เฉยๆ อะไร
ที่ซัดแบตหมดเกลี้ยงเลย
ไปฮะ โอ้ โหไฟ feeling ต่างเลย feeling ต่างกันมากต่างกันจริงๆ ต่างกันเลยต่างกันเลยมันพุ่งแบบปูดปูดเลยนะ เดี๋ยวเราไป test กัน ลอง test เส้นนี้แล้วกัน มัน test ตรงไหนก็ได้รถไฟฟ้าเพราะมันไม่มีเสียง ลองขับดู แรงแรง ว้า ได้เลยอ่ะ ดีกว่าเดิมมาก ขึ้นเรื่อยๆนะมันไม่ได้ปื๊ดปื๊ดนะแต่มันขึ้นเรื่อยๆวืบอย่างเงี้ย แล้วไปเรื่อยๆได้ อย่างเงี้ยโอเคอยู่ เออว่ะใช้ได้ว่ะโอ้ถ้าเป็นกล่อง EM 150นะผมว่าแม่งไปเร็วกว่านี้อีกแต่ว่าเราต้องจูนไฟออกมาใหม่เพราะว่าไฟมันรับไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นแต่โอเคเลย ลองหมอบดูไหม ลองจับจีดูดีกว่าว่ามันวิ่งประมาณเท่าไหร่ ทำจี GPS เดี๋ยวเราวิ่งเส้นนี้เลยเส้นหลัก มาดู GPS ก่อน โอเคเรียบร้อย ได้ละมาเดี๋ยวมาลองเทสกัน ว่าจะวิ่งเท่าไหร่ ไปฮะ อันนี้แบตไม่ค่อยเยอะนะ เรื่อยๆ ไม่ถึงกิโลเลย ดูก่อน มาเท่าไหร่ แค่นี้92มึงดูแค่นี้92อ่ะผมว่า เอาไป เดี๋ยวขอ reset ก่อนเราจะดูหน้าจอไว้ว่า1 กิโลเราวิ่งประมาณเท่าไหร่ เอาใหม่ เดี๋ยวขอเปิดปิดหน้าจอใหม่ก่อน โอเค reset ละ วิ่งเกียร์3เลยนะ reset อันนี้ก่อน โอเคเรียบร้อยมาเรามาลองกัน ระยะทาง1 กิโลวิ่งเท่าไหร่ แบบจัดเต็มเลย ไป เร็วมาก ยังไม่ถึง1 กิโลเลย พอ เดี๋ยวมาดูกันว่าวิ่งเท่าไหร่ แต่ไหลเรื่อยๆเลยอ่ะ ก็ยังไม่สุดเลย APS ประมาณเท่าไหร่ ดูนะ110 104จากที่เดิมๆมันวิ่งแค่97นะเพิ่มมา104ก็หักลบแล้วก็ประมาณ107โอ้ยเร็วนะชอบอะถูกใจโอเคครับทุกคนได้รู้แล้วว่าเดี๋ยวลองจูนลองอะไรใหม่เดี๋ยวเราก็ไปลองกันใหม่แต่ตอนนี้ก็โอเคละนี่ให้ดู104ฮ่าฮ่า สุดยอดโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้เจมส์นะครับผมนะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วจูนอะไรสำเร็จแล้วเราค่อยมาว่ากันใหม่ ไปฮะทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับ